สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้โอลีก็พามาชม งานแกะสลักจากไม้นะคะ ปราสาทสัจธรรมเนาะให้ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็วิดีโอก่อนหน้านั้นจะเป็นบริเวณภายนอกและภายในนะคะ แต่อันนี้ก็คือส่วนมากจะเป็นภายในเนาะซึ่งจะบอกว่า ภาพเยอะมากนะคะ งานแกะสลักเนี่ยเราจะถ่าย ไปเรื่อยๆ มันก็คือยังไม่ครบอยู่ดีนะคะ ทุกคนก็เก็บได้มาเป็นบางส่วนเนาะมาให้ชื่นชมความสวยงามด้วยกันนะคะ งานแกะสลักที่ ยิ่งใหญ่อลังการสวยงามนะคะ ที่ทำด้วย ไม้เนาะเนี่ยมีแต่ไม้ทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนคือสวยงามมาก ช่างคือฝีมือแล้วก็เก่งมากนะคะ ซึ่งอยากให้ทุกคนได้มาชื่นชมความงามจริง ๆนะคะของ ความของจริงเนาะว่ามันจะสวยมากนะคะ ซึ่งถ้าเราเก็บภาพเก็บวิดีโอก็ยังได้ไม่ครบเนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบการถ่ายภาพ แล้วก็งานศิลปะแบบนี้ เชื่อว่ามาแล้วต้องแบบว่ารู้สึกคุ้มอย่างแน่นอนนะคะ ทุกคนสวยงามยิ่งใหญ่ อลังการมากเนาะ เนี่ยทำจากไม้ล้วนๆเลยนะคะ ก็จะมีไกด์เขาแนะนำ ความหมายของแต่ละ งานแต่ละชิ้นนะคะว่า ความหมายเป็นยังไงบ้างเนาะมีที่มาที่ไปนะคะ ความหมายของที่เขาทำงานแกะสลักเนาะอันนี้ก็เป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ซึ่งเขาเพิ่งเอามา ทำเนาะ เนี่ยดูสิทุกคนสวยงามมากนะคะ บรรจงวิจิตร ศิลปะ การแกะสลักจากไม้ ซึ่งเราอะเห็นแล้วเราก็ชื่นชมความงามเนาะ ชมได้ทั้งวันนะคะ ดูแบบไปมุมไหนก็ สวยงาม เนี่ย ก็ ดีใจแทนคนไทยด้วยนะคะ เพราะว่ามันสวยงามชาวต่างชาติเข้ามาเห็นเขาก็ชื่นชมกันเนาะนะคะ ก็ โอลีก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเผื่อจะได้มีกำลังใจ ทำวิดีโอ ให้ได้ชมกันต่อไปนะคะทุกคนก็ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะเจอกัน